เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 25 พฤศจิกายน วันนี้กับรอบเช้าครับมากันที่ข่าวแรกกันก่อน ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวร้ายของทีมอีกแล้วครับ เมื่อมีการยืนยันจากทางสโมสรครับว่าเมสันเมาท์กองกลางตัวใหม่ของทีม มีอาการบาดเจ็บอีกแล้วครับและคราวนี้ต้องพักมากกว่า 1 เดือน ซึ่งกับอาการบาดเจ็บครั้งนี้ครับก็เป็นอาการบาดเจ็บครั้งที่ 2 ของเมสันเมาท์แล้วตั้งแต่ย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงด้วยกับอาการบาดเจ็บครั้งแรกนะครับเมสันเมาท์ก็พลาดลงสนามช่วยทีมไปมากกว่า 5 เกม แต่กับอาการบาดเจ็บครั้งนี้ในช่วงปลายปีด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าโปรแกรมค่อนข้างจะอัดแน่น และหากว่าเป็นไปตามข่าวต้องพักอย่างน้อยถึง 1 เดือนเมสันเมาท์จะพลาดลงสนามช่วยทีมถึง 9 เกมด้วยกันครับกับอาการบาดเจ็บรอบนี้อย่างไรก็ตามในข่าวร้ายก็ยังพอจะมีข่าวดีของทีมออกมาบ้างนะครับเมื่อเอริค เทนฮากได้ออกมาคอนเฟิร์มเองครับว่าลุคชอและก็อังเดรโอนาน่าจะมีชื่ออยู่ในทีมเกมบุกเยือนเอเวอร์ตันคืนวันพรุ่งนี้ และโดยเฉพาะในรายของลุคชอซึ่งเป็นแบ็กซ้ายคนสำคัญของทีม ก็จะเป็นการกลับมาลงสนามครั้งแรกในรอบกว่า 3 เดือนเลยครับนอกจาก 2 รายดังกล่าวนะครับเอริค เทนฮากก็ยังได้ออกมาระบุเพิ่มเติมกับกองหน้าคนสำคัญอย่างรัสมุสฮอยลุนว่าอาจจะมีสิทธิ์ลงสนามในเกมกับเอเวอร์ตันเช่นกันครับแต่ทว่าตอนนี้อาการบาดเจ็บของเขานะเริ่มดีขึ้นมากแล้ว และต้องรอลุ้นในวันพรุ่งนี้ครับว่าจะมีสภาพร่างกายดีพอมากแค่ไหน กับการจะได้ลงสนามครับนอกจากนี้ครับเทนฮากก็ได้ยอมรับด้วยว่าการกลับมาของลุคชอถือเป็นข่าวดีสำหรับทีมอย่างมาก หลังจากตลอดช่วงที่ผ่านมาทีมต้องตามแก้ปัญหาในตำแหน่งแบ็กซ้ายมาตลอดเลยครับโดยเอริค เทนฮากก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงหลายๆประเด็นดังกล่าวว่ารัสมุสฮอยลุนเขาใกล้หายแล้ว เขาซ้อมได้ถือเป็นความก้าวหน้าที่ดี ซึ่งเราจะรอดูวันพรุ่งนี้อีกทีก่อนตัดสินใจว่าเขาจะลงสนามได้หรือไม่ ลุคชอก็พร้อมแล้วเช่นกัน เขาพร้อมจะเล่นในเกมวันอาทิตย์นี้แล้ว เขาจะมีชื่ออยู่ในทีม ส่วนอังเดรโอนาน่าก็โอเคดีนะ เขาซ้อมได้ในวันนี้ เขาดูดีเลยทีเดียว สำหรับในกรณีของลุคชอคุณสามารถพูดได้หลายอย่างเลยล่ะ คุณพูดถึงเรื่องสภาพร่างกายของเขา ความสามารถด้านเทคนิคของเขา ความเป็นผู้นำของเขาที่มีต่อทีม ซึ่งมันค่อนข้างชัดเจนมากๆ และมันก็ช่างนานจริงๆนะกับซีซั่นที่เราไม่มีแบ็กซ้าย เรามีความสุขมากที่เขากลับมาสู่ทีม นี่คือสัญญาณที่ดี เขาจะช่วยให้เรามีเสถียรภาพมากขึ้นในเกมรับแล้วก็เกมรุก ผมมั่นใจแบบนั้นจากนั้นเอริค เทนฮากก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อถึงโปรแกรมชุกในช่วงปลายปีนี้นะครับ และโดยเฉพาะกับในช่วง 3 เกมต่อจากนี้ครับ ซึ่งเป็น 3 เกมเยือนทั้งหมด ทั้งแมตช์เยือนเอเวอร์ตัน กาลาตาซาราย และก็ต่อด้วยนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ซึ่งเขาก็ยอมรับว่านี่คือโปรแกรมที่ค่อนข้างหนัก แต่ก็บอกว่าได้วางแผนรับมือเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ โดยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่าเราเริ่มวันนี้ด้วยเรื่องนี้เลย เราพบกับสัปดาห์ที่เกมแน่นมากๆ เราเล่น 3 เกมใน 6 วัน และเราก็ต้องรับมือกับเรื่องนี้กันเป็นทีม ซึ่งแน่นอนว่าเราวางแผนเอาไว้แล้ว มีแผนการรับมือ เราแจ้งให้กับนักเตะทราบแล้ว และพวกเขาก็ทำตามหน้าที่ แต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องของการร่วมมือกันนั่นแหละ นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญมากๆ เป็นเดือนที่สำคัญ เราตั้งตารออย่างยิ่งและก็มีความมั่นใจด้วย ในพรีเมียร์ลีกนะทุกทีมสามารถชนะและก็แพ้ได้หมด ไม่มีเกมง่ายสำหรับใครเลย ทุกทีมจะทำแต้มหล่นอย่างแน่นอน แต่เราชนะมา 4 จาก 5 เกมหลังสุด และนั่นก็มอบความมั่นใจให้กับเราสำหรับเกมต่อไปอย่างมากด้วย มาที่ข่าวต่อไปกับเรื่องของมาคัส แรชฟอร์ดซึ่งก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีเล็กๆของทีมครับในช่วงเช้านี้ เมื่อทางยูฟ่านะครับได้ออกมาตัดสินแบนโทษใบแดงของมาคัส แรชฟอร์ดในเกมกับโคเปนเฮเกนที่ผ่านมาในศึก UCL เกมที่ 4 นะครับซึ่งเกมนั้นแมนยูไนเต็ดบุกพ่ายมา 4-3 ซึ่งในเกมดังกล่าวครับแรชฟอร์ดโดนใบแดงโดยตรง และตอนแรกคาดว่าอาจจะโดนแบนมากกว่า 1 เกม ซึ่งอย่างมากสุดนะคือ 3 เกม อย่างไรก็ตามครับทางยูฟ่าก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าใบแดงดังกล่าวของมาคัส แรชฟอร์ดจะโดนแบนแค่ 1 นัดเท่านั้นครับในเกมเยือนกาลาตาซารายในช่วงกลางสัปดาห์หน้าครับ ข่าวต่อมาครับกับเรื่องของคาเซมิโร่และก็ราฟาเอล วารานกันบ้างกับรายงานของ Daily Mail นะครับโดยจากรายงานของคริส วีเลอร์ได้ออกมาเผยว่าราฟาเอล วารานและก็คาเซมิโร่ได้ถูกปล่อยตัวออกจากทีมใน 1-2 รอบตลาดนักเตะนี้ครับเนื่องจากเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนักเตะในทีมที่ต้องการให้ค่าเฉลี่ยของอายุนักเตะภายในทีมลดลง และนอกจากนี้ครับที่สำคัญทั้งคู่ก็ยังมีค่าเหนื่อยที่สูงมากๆรวมกันราวๆ 700,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ด้วยครับมาที่ข่าวต่อไปกับทัศนะของแอนดี้โคอดีตตำนานกองหน้าของแมนยูไนเต็ดเรานะครับซึ่งโคได้ออกมาระบุว่าแอนโทนีซึ่งมีค่าตัวแพงกว่า 100 ล้านยูโรตอนที่เอริค เทนฮากไปดึงมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนี่คือการลงทุนที่ผิดพลาดอย่างมากของสโมสรครับพร้อมกับเปรียบเทียบกับวิธีการลงทุนของไบรตันที่ไปดึงนักเตะฝีเท้าดีค่าตัวถูกเอามาปั้นจนกลายเป็นยอดแข้งของพรีเมียร์ลีกหลายต่อหลายคนโดยเฉพาะกับในรายของคารุมิโตมะที่ไปดึงมาร่วมทีมในราคาแค่ 5 ล้านปอนด์เท่านั้นทว่าตอนนี้กลับโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเกินหน้าเกินตาครับโดยแอนดี้โคได้ให้ทัศนะกับเรื่องนี้เอาไว้ว่าบางครั้งผมก็ต้องถามตัวเองนะว่าจุดแข็งของปีกอย่างแอนโทนี่นะคืออะไร เขาเล่นไม่เข้ากับเพื่อนร่วมทีมเลยไม่เคยสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมและก็ยิงประตูไม่ได้นั่นอะไรคือจุดแข็งของเขาล่ะตั้งแต่ย้ายมาเราจ่ายเงินก้อนโตเพื่อซื้อเขาเข้ามาร่วมทีมแต่เมื่อคุณมองกลับไปยังสโมสรอย่างไบรตันซึ่งเซ็นสัญญากับมิโตมะเข้ามาในราคาที่ถูกมากๆซึ่งผลงานของทั้งคู่มันแทบจะเทียบกันไม่ได้เลยล่ะหากเป็นแบบนี้คุณต้องไปถามแมนยูไนเต็ดแล้วล่ะว่ากำลังทำอะไรกันอยู่ที่แมวมองกำลังทำอะไรกันทำให้ไบรตันจ่ายเงินค่านั้นเพื่อซื้อมิโตมะเข้ามาร่วมทีมได้และสุดท้ายเราต้องไปจ่ายเงินมากกว่า 86 ล้านปอนด์หรือว่า 100 ล้านยูโรในการดึงตัวอันโตนี่เข้ามาร่วมทีมนี่เราอยู่ในตลาดนักเตะเดียวกันหรือเปล่ากันแน่ ผมมองดูตลาดซื้อขายนักเตะที่เราลงทุนไปในช่วงตลอด 10 ปีที่ผ่านมาผมคิดว่ามันค่อนข้างแย่เลยล่ะและเราก็ใช้เงินไปมหาศาลในการซื้อนักเตะซึ่งสโมสรอื่นจ่ายเงินน้อยกว่าเราเยอะมากๆแล้วหากเป็นกรณีแบบนี้มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องภาษีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่าเราไม่ควรจะทำแบบนี้อีกแล้วนะเราต้องใช้จ่ายให้มีความฉลาดมากขึ้น จากทัศนะของแอนดี้โคนะครับเรามาต่อทัศนะอีกหนึ่งกองหน้าของทัพปีศาจแดงเราอย่างหลุยส์ซาฮากันบ้าง แต่คราวนี้มาเป็นการวิจารณ์เมสันเมาท์บ้างนะครับซึ่งซาฮาได้ออกมาเผยว่าในช่วงที่ผ่านมาถึงแม้ว่าอันโตนี่และก็มาคัสแรชฟอร์ดจะเล่นย่ำแย่เท่าไหร่ แต่ก็มีนักเตะอีกหนึ่งรายครับที่ก็เล่นแย่ไม่แพ้กันนั่นก็คือเมสันเมาท์แต่ทว่ากลับไม่ค่อยโดนวิจารณ์มากเท่าไหร่ ทั้งที่ตอนเอริค เทนฮากดึงตัวเข้ามาร่วมทีมนั้นค่อนข้างชัดเจนว่านี่คือตัวหลักของทีมเพราะราคามากกว่า 60 ล้านปอนด์โดยหลุยส์ซาฮานะครับให้ทัศนะถึงเมสันเมาท์ว่า ผมถูกถามบ่อยมากนะให้แสดงความเห็นถึง 2 นักเตะที่ฟอร์มไม่ค่อยดีอย่างมาคัสแรชฟอร์ดและก็อันโตนี่แต่ไม่ค่อยมีใครถามผมเลยนะเกี่ยวกับเมสันเมาท์ทั้งที่ตัวเขาก็ฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่สำหรับผมแล้วคิดว่าเมสันเมาท์ควรจะมีบทบาทสำคัญในทีมชุดนี้เพราะเขาดึงเข้ามาในฐานะตัวหลักของทีมแต่เขาก็ยังไม่ได้สร้างผลกระทบอะไรต่อทีมชุดนี้เลยในช่วง 6 เดือนแรกของเขากับแมนยูไนเต็ดเป็นช่วงที่อันโตนี่เล่นไม่ค่อยดีอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแต่ใครก็ได้บอกผมหน่อยว่าทำไมหลายคนโอเคที่เมสันเมาท์ก็เล่นไม่ดีเหมือนกันดูเหมือนว่าทุกคนปกติเมื่อเมสันเมาท์เล่นไม่ดีไม่มีใครมาวิจารณ์เมสันเมาท์ในระดับเดียวกับอันโตนี่ผมแค่ไม่เข้าใจมันเมสันเมาท์เป็นนักเตะคนสำคัญของแมนยูไนเต็ดเช่นเดียวกับมาคัสแรชฟอร์ดและก็อันโตนี่ดังนั้นผมไม่เข้าใจว่าทำไม2คนหลังถึงถูกวิจารณ์อย่างหนักมากแต่เมสันเมาท์กลับรอดตัวไปเฉยเลยเขายังทำประตูไม่ได้ด้วยซ้ำแอสซิสต์ก็ไม่ได้และไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยในตอนนี้ตำแหน่งของเขาก็ยังดูสับสนอยู่นะเขาเหมาะสมกับตำแหน่งไหนกันแน่จึงอยู่ในช่วงแรกเขาถูกดันลงเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางแทนที่คริสเตียนเอริกเซนซึ่งก็ชัดเจนมากว่าเขาดูสับสนเกมรับดูหลวมเกมรุกก็ทำอะไรไม่ได้มันดูลนลานไปหมดในส่วนตัวผมแล้วผมไม่เข้าใจตำแหน่งของเขาจริงๆ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม